สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sek Food นะคะ วันนี้ค่ะแอดก็จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมกล้วยมะพร้าวอ่อนค่ะ ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ สูตรนี้ค่ะเป็นสูตรที่แป้งน้อยอร่อยหวานมันค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ วันนี้นะคะแอดก็จะใช้กล้วยน้ำว้านะคะ สุกงอมอยู่ที่ สิบ ลูกหรือว่า สิบสาม ลูกนะคะ ถ้าเกิดเป็นลูกเล็กก็ใช้ สิบสาม ลูก ถ้าลูกใหญ่ก็ใช้ สิบ ลูกนะคะ เราทำการปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็นำกล้วยน้ำว้าของเรานะคะ มาบดแบบนี้ค่ะ โอเค แล้วก็บดประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะผสมแป้งค่ะ เราใช้แป้งข้าวเจ้า หนึ่งร้อย กรัม แป้งมัน ยี่สิบ กรัม แล้วก็ตามด้วยแป้งเท้ายายม่อมนะคะ อยู่ที่ สามสิบ กรัมค่ะ น้ำตาลทราย เก้าสิบ กรัม เกลือป่น หนึ่ง ช้อนชา น้ำตาลมะพร้าว ห้าสิบ กรัม จากนั้นนะคะ เราก็ผสมให้เข้ากันก่อนค่ะ ใส่หัวกะทิลงไปนะคะ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ค่อยๆทยอยใส่หัวกะทิลงไปนะคะ นวดแป้งให้เข้ากันก่อนค่ะ พอแป้งนะคะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว ใส่กล้วยน้ำว้าที่เราบดค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็จะใส่หัวกะทิที่เหลือนะคะ ใส่ให้หมดค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปค่ะ ปริมาณตามชอบ วันนี้นะคะ แอดก็ใช้เนื้อมะพร้าวอ่อนทั้งหมด สอง ลูกค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน นำมาเทใส่ถาดค่ะ ถาดที่แอดใช้นะคะ อยู่ที่ เจ็ดคูณเก้า นิ้วค่ะ สูตรนี้ก็จะได้เต็มถาดพอดีเลยนะคะ เราก็จะมีมะพร้าวทึนทึกขูดค่ะ ผสมเกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็นำมะพร้าวทึนทึกนะคะ มาโรยใส่ลงไปที่หน้าขนมของเราค่ะ ช่วงนี้เราก็จะทำการต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ จากนั้นเราก็นำขนมของเรานะคะ ลงไปนึ่งค่ะ เราจะนึ่งประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีด้วยไฟกลางค่ะ พอขนมของเราสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพักขนมของเราให้เย็นสนิทก่อนค่ะ อันนี้เราก็จะเทสดูนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มลงไป ไม่มีแป้งติดออกมา ก็แสดงว่าขนมของเราสุกแล้วค่ะ พักขนมให้เย็นก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ ขนมของเราก็เย็นสนิทแล้วค่ะ แล้วก็ตัดเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะให้ดูหน้าตาขนมกล้วยของเราค่ะ หน้าตาขนมกล้วยของเราก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปใส่จานแล้วก็ไปเสิร์ฟกันเลยค่ะ สูตรขนมกล้วยสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่แป้งน้อยค่ะ แล้วก็มีความหวานแล้วก็มันอร่อยมากๆเลยนะคะ เราก็สามารถบรรจุใส่กล่องแบบนี้ได้ค่ะ สามารถนำไปขายได้นะคะ กล่องของเราก็อยู่ที่ไซส์เบอร์ สามสิบแปด ค่ะ เราตัดนะคะ ขนมของเรานะคะ ขนาดชิ้น สอง นิ้วค่ะ เราก็จะบรรจุใส่กล่องแบบนี้นะคะ สามารถทำขายได้ค่ะ กล่องหนึ่งสี่ชิ้นนะคะ เราก็ขายอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า บาทแล้วแต่แหล่งตลาดนะคะ โอเคค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมกล้วยมะพร้าวอ่อนค่ะ ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูค่ะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่อง Sek Food ด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ